ด มื้ออื่นเราบอกว่าเกิดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เกิดจริงวันที่ 12 มิถุนายนครับพี่น้องเกิดจริงวันที่ 12 มิถุนายนแต่ว่าจัดก่อนล่วงหน้าเป็นวันที่ 9 วันพรุ่งนี้นะครับผมกับ Happy Birthday วันเกิดวันคล้ายวันเกิดของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่คือการจัดรังสรรค์ขึ้นมาใหม่นะครับผมเป็นทีมงานสีม่วงทางเข้างานเราสร้างขึ้นมาใหม่เลยนะครับผมเป็นม่วงดำนะครับ เดี๋ยวกลางคืนจะเปิดไฟระยะนะครับเปิดไฟย้อยย้อยลงมากาแล็กซี่เปิดลงมานะครับผมซึ่งบอกเลยว่าพรุ่งนี้แขกมาเยอะมาก FC แฟนคลับแฟนเพลงก็มาร่วมกันสนุกร่วมกันอวยพรแล้วก็ร่วมปาร์ตี้กันพรุ่งนี้กลางคืนนะครับผม เดินทางกันเข้ามากันแบบเยอะแยะมากมาย ตื่นเต้นมากเลยอ่ะแต่วันเกิดปีที่ 2 ปีนี้จัดใหญ่มากนะครับผมอยากให้ FC รอติดตามรับชมรับฟังบรรยากาศในกลุ่มปิดของนะครับผมเพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับใครอยากซื้อบัตรก็ที่เพจค่ายเพลงเลยนะครับผม ดูสิปลาหมึกมากับคุณนี่ พรุ่งนี้ก็จะมีประดับตกแต่งเรื่อยๆนะครับ
ที่ปล่อยลงอยู่
เข้าทางนี้นะครับ ทางเข้างานเราแท้ๆจึ๊กนี่ครับทางเข้างานเราครับ ครับผมมาเตรียมความพร้อมนะครับผมกับงานปาร์ตี้ Happy Birthday นะครับผมกับแขกรับเชิญนะครับผมสุดพิเศษมากมายนะครับผมแขกเหรื่อในงาน FC นะครับผมแฟนคลับพี่ๆเพื่อนๆผู้ใหญ่ในวงการก็จะมางานในค่ำคืนของพรุ่งนี้นะครับผมเรามีกลุ่มปิดให้ดูด้วยอย่าลืมซื้อบัตรกลุ่มปิดนะครับผมเพื่อเป็นของขวัญวันเกิดให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บัตรละ129 บาท EP 48 นะครับผม HBD ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับด้านหลังก็จะเป็นบรรยากาศของการเตรียมงานเพราะว่า ธีมงานของพวกนี้คือเป็นตรีมสีม่วง ตรีมสีม่วงนะจ๊ะมาจ้ะ อันนี้เป็นพรมสีม่วงนะครับผมก็จะมีโซน VIP นี่คือโซนของทางศิลปินนะครับผมเป็นเราจะใช้คำว่าโซนทางศิลปินนักแสดงนักร้องนะครับผมฝั่งนี้อันนี้จะเป็นฝั่งของทีมงานฝั่งของทีมงานฝั่งของศิลปิน FC บางท่านที่แบบว่ามาด้วยนะครับผมทางเข้าทางนี้เราจะเข้าตรงนี้นะครับผมเดินเข้าตรงนี้มานะครับตรงนี้มากนะครับอาจจะเป็นทางถ่ายรูปเป็นหมองถ่ายรูป backdrop ยังไม่เสร็จนะอันนี้แค่บอกว่ากำลังช่วงประดับตกแต่งกำลังตกแต่งสถานที่อยู่พี่น้องนะครับผมซึ่งก็ไปตกแต่งเรื่อยๆอยู่ตอนนี้นะครับพี่น้องเพราะว่าพรุ่งนี้เราก็จะเริ่มงานประมาณ6 โมงเย็น ลงทะเบียนสำหรับคนที่ลงทะเบียนเข้ามานะครับผมนี่เลยข้างหลังก็จะเป็น Happy Birthday ตรงนี้สวยมากนะครับมันยังโต๊ะก็จะเป็นโต๊ะกลมฝั่งนี้เป็นโต๊ะกลมทั้งสองฝั่งเลยนะครับ FC มาก็จะเป็นทานอาหารห้องนี้พรุ่งนี้มาอันนี้เป็นห้องทานอาหารแล้วก็เป็นที่นั่งด้วยพรุ่งนี้บอกเลยว่าการแสดงของเราเยอะมากนะครับผมทั้งหนุ่มๆฟินคลับมายกมาทั้งร้านเลยเหมาฟอร์มให้ FC ได้พากันแบบโจ๊กกันให้พี่น้องนะครับอันนี้เป็นเวทีที่ตกแต่งไปแล้วประมาณนี้นะครับก็จะมีวงดนตรีพรุ่งนี้มาจากวงอะไรนะพรุ่งนี้วงอะไรวงหลังมอวงชื่อดังของขอนแก่นเลยนะครับวงหลังมอเล่นช่วงแรกแล้วก็เล่นช่วงดึก night party อีกเล่นวงเดียวลากยาวเลยนะครับ อันนี้จะเป็นบรรยากาศที่เวทีสวยจังใครมาถ่ายรูปก็ขึ้นนะนี่ เหมือนงานเปิดตัวสินค้า อะไรสักอย่างไหมเออน้องเบนมันอยู่นี่เบนมา pan ดูนี่เปิดเลนส์มาให้เขาดูดิบรรยากาศเราจะกว้างมากนะครับ งานเราจะกว้างมากจริงๆเอ๊ะเรารองรับบุคลากรแขกมาเที่ยวมาสนุกมาจอยวันเกิดพรุ่งนี้ประมาณ300ชีวิตประมาณ300คนเพราะโต๊ะหนึ่งมัน10เนาะใช่ไหม10โต๊ะก็100อ่ะใช่ไหม20ก็200 30ก็300นะครับมันเกิน30แล้วนี่อยู่นี่นะแล้วโต๊ะข้างในอีกโต๊ะแดงอีกเสริมนะครับผมพรุ่งนี้ก็อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วเพื่อเป็นของขวัญวันเกิดให้กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ด้วยนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมออฟฟิศโตเกียวมิวสิกนี่เลยครับ1 เดือนอีก1 เดือนใกล้จะได้เข้าอยู่โมเมน
เอา
อีกมองนึง
ผู้ใดมาติดไว้อันโอ้
อันนี้มันเขาจะตีไปซื้อตีไปแบบนี้แบบว่าผ่านกฎหมายเพื่อนซื้อว่าออฟฟิศเขาจะเสร็จแล้ว
ไม่เป็นมองนี้กันบ่
บอบอบออีกหมองนึงไปเบิ้งกันเลยออฟฟิศโตเกียวนะครับผมใกล้แล้ว ใกล้จะเสร็จแล้วเพราะว่ามุงหลังคาแล้วหลังคาเริ่มขึ้นแล้วนะครับ แผ่นหลังคาขึ้นแล้ว เพื่อนบ้านแล้วประมาณอีก40วันเสร็จมันแมนบอเพื่อนบ้านอีก40วันเสร็จ ใช่ แต่ว่ามุงเสร็จเราก็ฉาบไม่ใช่หรอ
อ๋อหมายถึงว่าโครงสร้างใช่ไหมคะยังไม่ตกแต่ง
บ้านเปล่าๆเสร็จเอ้ยออฟฟิศเปล่าๆเสร็จ
โครงเสร็จแล้ว
40วัน ประมาณ1 เดือน
โอเค
แต่ว่า ตรงเนี้ย signature คือเวลาเข้าออฟฟิศปุ๊บใช่ไหมเปิดประตูเข้าไปมันจะเห็นบ้านเลย เพราะมันเป็นกระจก เวลาเรานั่งห้องโถงมันจะเป็นวิวข้างหลังเป็น background บ้านเลย
บ้านเป็นวิว
บ้านเป็นวิว แต่จะมีรั้วขั้นอยู่นะ ฉันชอบโบกนี่มากเลยโบกทางเข้าไป
ซุ้มโค้งเหรอ
เป็นถ้ำที่ดี
ประตูโค้ง
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
นี่ไงพี่น้องโอ้ยมุงหลังคาแล้ว มุงหลังคาแล้ว โอ้โห ห้องซ้อมดนตรีเรา ห้องซ้อมดนตรีเรา อนุมัติฉาบได้ไหมนี่ติ๊กถูกแล้วคืออนุมัติฉาบแล้วฉาบได้ เอาเห็นหลังคาถูกไงเรื่องหลังของซ้อมเต้นของเนี่ย
พันไงบักคักเลยนี่
แต่อ๋อไม่หมายถึงว่าไม่ได้มีฝ้าถูกต้องไหมคะ
ไม่มีฝ้าเป็นสูง
เออ
อันนี้เป็นกระจกกระจกตรงนี้เลย
ไหนลองซ้อมสิคะ
ไปซ้อมเต้นไงเฮ้ยแต่เสื้อใหม่ก็จะได้ใช้พอดีฤดูพอดีจะได้ใช้อยู่มั้ง
เออ
ได้ใส่ปะวะ
ใส่
ก็ถ้าเดือนกว่าก็
ท่านบอดี แมน
ได้อยู่นะ
อันนี้จะเป็นกระจกจากนี่ยาวถึงนู่นในแบบนี้
ขอกระจกลงก่อนเลยนะ
เลยแล้วก็มัน
กับเอ
ถือว่าเต้นได้อยู่นะแต่ว่าถ้าเป็นเวทีใหญ่
ใช่ใช่
มันก็ต้องเฮ็ดห้องเก็บเสียงคือเก่า
ไม่แต่เวทีเราจริงๆถ้าไม่รวมด้านข้างก็ประมาณนี้นะ
มันมีซับเสียงบ่นี่ต้อง
ก็จะมีอยู่แล้วซับเสียงซับอะไร เพราะว่ามันเป็นห้องซ้อมดนตรีด้วย
เอาพี่อันนี้ใกล้เสร็จหรือยังครับ
พี่จะฉาบเลยไหมคะ
เอาแบบไปยืนเขาคือละตี
พี่ว่าจะมาฉาบ
เออเธอก็ไปถ่ายรูปแล้วก็แบบ
ไปยืนหาเขาใช่ไหม
พี่ว่าจะมาฉาบปูน
เห็นไหมเนี่ยเวลาเรานั่งโซฟาแล้วแยนเย็นเนี่ยมันจะเป็นวิวข้างหลังนู่นเลย
ไปเป็นรับแขก
ใช้กับเครื่องเพิ่นเบิดกูก็ได้
ฟรีเจสเตอร์
เอาปกติมันขึ้นอยู่กับเพื่อนแท้ คือพ่อแม่ อันนี้ห้องอีกห้องหนึ่งอันนี้
บอกว่าจะมาถึงว่าซอยงานเหรอครับเพิ่น
หลายห้องนะหลายหลืบนะบอกก่อนหลายหลืบ
อันนี้ห้องอะไรคะ
อันนี้ห้องประชุม ห้องประชุมแบบว่า
ห้องดำ
รวมเป็นตัวยาวแบบว่าที่มีไมค์ไหม
ป้ามีไหม
มีไมค์อันแอดแอดแอด
แต่บอกห้องสำนีกับว่าต้องใส่ไม้กระไดเด้
มีไมค์มีไมค์
มันได้ยินกันอยู่
ต้องมี
อ๋อ
อันนี้ห้องทำงานบอสห้องนี้น่ะ
ที่ไหนซอยวะครับ
ห้องงานบอสบี
มือมาเด้อฉันจะมา
แล้วเข้ามาก็มีห้องอีกนะไม่ใช่เล็กนะเป็นหลืบๆนะนี่ไง
คือเป็นแต่อยากไล่แท้
อันนี้อะไรคะ
หลืบสองอันนี้เป็นห้องตัดต่อห้องหนึ่งตัดต่อหนึ่ง
ออฟฟิศออฟฟิศ
ออฟฟิศตัดต่อหนึ่งอันนี้ออฟฟิศสอง อันนี้ก็ห้องอะไรคิดไม่ออกห้องประชุมมั้งไหมครับอันนี้
มีห้อง costume ไหมคะ
มันมีห้องเรียกว่าห้อง
ต้องมีเก็บชุดเก็บเป็นราวเดีย
น่าจะห้องเป็นอะไรอย่างนั้นแหละพวกเกี่ยวกับจิปาถะ
เว้ย สวยเกินต้องไป เอาไม้ยูค่ามาต่อเอา
นี่ไหม คืออยากคือเขียนเป็นแต่อยากไล่แท้
ทำไม
ฉาบนี่
โอ้ย อะไรเล็กเนาะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งห้องมันเยอะจริงๆนะห้องมันไม่ได้น้อยเด็กมองเข้ามามันเป็นห้องนั้นห้องนี้ ห้องน้ำหญิง
คือไม่เขาทำการโหลด
ห้องน้ำชาย
ไม่ได้จ้ะ
ห้องน้ำก็จะเป็นแบบว่าแยกกัน
LGBT ราคาไม่อยากเขารวมกัน
ไอ้ทีก็นี่แหละ
ทางป้า
อันนี้เป็นครัวเย็นแบบว่าชงกาแฟชงดื่มชงอะไร สวัสดีครับอาจารย์
อุ้ยต้องมีห้องเก็บชุดจริงๆเลยเนี่ยเพราะชุดเราจะเยอะขึ้นมากเลย
ใช่ ห้องเก็บชุดอาจจะ ต่อเติมแล้วก็ยุ่จะเป็นอาคารอีกอาคารหนึ่งที่แบบว่าทำชุดทำอะไรตัดชุดตัดต่างๆมันจะสะมันจะสะอยู่
ใช่ใช่เพราะมันตรง
ไปทางหลังก็ต้องซื้อ
ถ้าไม่ลงไงจะเป็น
ตัวไม้หินอ่อนมาเด่น
มีเครื่องเย็บเครื่องอะไรอยู่ตรงนั้น หมดเลย
ซื้อตัวไม้หินอ่อนมานั่ง
อยู่ที่นี่มันจะได้ feel แบบว่า สูงว่าทุกอย่างอาคารมันจะเป็นสูงหมด มันจะดูกว้าง
โปร่งโล่งสบาย
ใช่มันจะบอกเป็นแบบว่า อันตัน ไปอันตัน ใกล้แล้วเพื่อนบอกว่าอีก40 มือแล้ว
เดี๋ยวนะ
แม่นบ่ครับ40 มือแล้ววันนี้
จะมานอนได้เหรอตัวสั่นมาสิ
ได้นอนแล้ว บ่ได้เห็นนอนไปหมองนอนนี่มาปูนอนอีกแล้ว นอนบ่ได้อยู่นี่น่ะ
โซฟาที่ไหน
มองร่างให้ไปสั่งอยู่
จ้า
ให้ลูกเขาคนนั่นเนี่ยพนันนั่นแม่นั่น
มาสิแม่มาถ่ายเร็ว
สนิทฉันต้องไปทายนี่
แม่มาถ่ายเร็ว นี่มาให้มองเห็นกว้างนี่แม่
ใช่คน เอาทายร่วมแม่มาแม่แม่มา
เห็นบอลเนี่ยเคยเบิ่งบอลเขาพระวิหารเนี่ยเป็นพระอาทิตย์ขึ้นเราไปงูมองนี่
อ๋อตรงกันบอก
โอ้ยแต่ว่าหมูเฮงมันตรงอยู่นะนี่
เอามาแม่ เอา
มาไทยดิแม่
ถ่ายรถ
เอาไปแม่ไปบ้านอย่างพ่อใหญ่จะไปอยู่น้ำที่งานเจ้า
โอ้ยมันอยู่ไกลไข่ว่าได้ตัวนี้สัน
อันนี้ห้องรวม ต่อไปนี้ห้ามมานอนห้องนี้นะไม่ได้นะ
อันนี้เราไปถึงว่าแขกไปไทยมาผู้ใดจะมาติดต่อเซ็นสัญญา
ทุกอย่างจะเป็นสวยงามหมดเลยตรงนี้ไม่
จะมาว่าจ้าง อุ๊ยไม่อยากไปเซ็นสัญญาอยู่บ้านค่ะ อยากมาเซ็นสัญญาอยู่นี่
ใช่ก็จะเป็นมุมประจำเลยก็จะเห็น
ก็เดี๋ยวจะไปชงกาแฟมาให้กินด้วย ถ้าใครมาเซ็นสัญญาที่นี่
ใช่เพราะว่าเราจะทำคาเฟ่ที่นี่ด้วย คาเฟ่ไปกินเราเองนี่แหละ
เอา
พนักงานหนึ่งคนสินะ
กินกันเองแสดงว่าต้องได้จ่ายตังค์ทุกแก้วนั่นเอง
ใช่ใช่
ก็เลยว่า
บริฟี่นะจ้า
มาที่ติดก็ชงกินเองแค่นั้น
โอเคนะครับ อีกประมาณเดือนหนึ่งก็เสร็จแล้วเดือนกว่าๆเสร็จแล้วนะครับ เจอกันรอติดตามขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณบัตรทุกใบ หัวใจทุกดวงที่ทำให้บ้านโตเกียวมิวสิกมีที่อยู่ที่อาศัยมีที่ซุกหัวนอนนะจ๊ะ